สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch Series 6 นะครับ ขนาด 40 มิลนะครับผม โอเคนะฮะ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคครับ มาดูเครื่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพตัวเครื่องนี้นะครับ สวยๆเลยครับเป็นรอยมือผมอีกแล้ว นี่นะครับ ครับ สภาพสวยๆเลยเนาะ โอเค มาดูตัวเครื่องกันนะครับ ขออนุญาตเช็ด นะครับ สวยๆเลยนะฮะ สภาพ ยังปิ๊งๆอยู่เลยนะฮะ นี่นะฮะ มีรอยบ้างเล็กน้อยครับ แต่ไม่ได้เป็นปัญหาการใช้งานนะครับ โดยภาพรวมนี่คือสวยมากๆนะครับ ผมขออนุญาตเช็ดบ่อยๆนะครับ เป็นรอยมือผม นี่นะฮะ นี่นะฮะ ซีรีส์6นะครับ 40 มิลนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว cellular นะครับ ตัวใส่ซิมได้นะฮะ โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันเลยนะฮะ นี่ครับ ทัชสกรีนได้ปกตินะครับ ลื่นๆนะครับ โอเค แล้วมาดูถึงตั้งค่านะฮะ นี่นะครับ ดูแสงก่อนแล้วกัน ปรับแสงได้ปกตินะฮะ สว่างมาก ชัดมาก ลงหน่อย ลงอีกนิด <laughs> นี่นะฮะ สภาพสวยๆนะครับ ปรับแสงได้ปกตินะครับ แล้วก็มาดูถึงนี่นะฮะ เสียง ลดเสียงเบอร์ปกตินะครับ ที่สำคัญนะฮะมาดูที่แบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่สุขภาพแบตนะฮะ 100% เต็มนะครับ เหมือนเครื่องใหม่นะฮะ สุขภาพแบต 100% เต็มนะครับ ใช้ได้เหมือนเครื่องใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัว Apple Watch Series 6 นะครับ ขนาด 40 มิลนะครับ เป็นตัว cellular หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ โอ้ย รอยมือผม <laughs> เดี๋ยวผมไปเช็ดให้ดูนะฮะ เป็นรอยมือผมจริงๆดู นี่นะฮะ ปึ๊บ เช็ดก็หายนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นสายแบบสปอร์ตนะครับ เป็นสายแบบสปอร์ต เป็นล็อกแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ ดูทันสมัยมากๆนะฮะ ดูสวยเลยนะครับ ถ้าใส่ไปนะครับ นี่ครับสายชาร์จของเขานะครับ รุ่นใหม่ๆนี้จะไม่มีเป็นหัวชาร์จให้แล้วนะครับ จะมีเฉพาะเป็นสายชาร์จนะครับ รุ่นใหม่ๆเนาะ โอเคนะครับ นี่นะฮะ Apple Watch Series 6 นะครับ เป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ 40 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เป็นตัว cellular นะฮะ หรือตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ โอเคนะฮะท่านใดสนใจนะครับ add เฟซอะไรมาสอบถามได้เลยนะครับหรือไม่สะดวก add มาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับแอดมินยินดีคุยกับทุกคนนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ประกันเหลือฮะประกันเหลือถึงปีหน้านะครับจำได้ว่าประมาณกลางปีหน้าเลยกลางปีหน้าอะไรนี่แหละ โอเคครับส่วนเรื่องสเปคของเขานะฮะเดี๋ยวจะลงไว้ที่หน้าเพจให้ครบถ้วนนะครับรวมถึงราคาด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ